การเดินทางสู่จักระที่สิบสอง ท่องไปในคลื่นพลังงานจักรวาล สูดลมหายใจเข้าลึกๆอย่างแผ่วเบา ปล่อยวางโลกภายนอก หลับตาลงถ้าคุณต้องการ ขณะที่เราเริ่มต้นการเดินทางอันน่าอัศจรรย์ภายใน ลองนึกถึงภาพตอนนี้ พลังงานมากมายหลั่งไหลเข้ามาในตัวคุณ เหมือนน้ำตกแห่งแสงสว่างระยิบระยับ พลังงานเหล่านี้ไหลเข้าสู่ตัวตนของคุณ เติมเต็มคุณด้วยความรู้สึกแห่งความคาดหวัง คุณอาจสงสัยว่า พลังงานเหล่านี้คืออะไร พวกมันมาจากไหน ลองจินตนาการถึงจิตสำนึกของคุณ ส่วนหนึ่งของตัวคุณที่คิดและรู้สึก ยืดออกไปเหมือนรังสีของแสงที่แผ่วเบา ไปยังสถานที่ลึกๆภายในตัวคุณ มันถูกเรียกว่าจักระที่สิบสอง จุดลึกลับที่แก่นแท้ของคุณเชื่อมต่อกับบางสิ่งที่อยู่เหนือกว่า มันเหมือนกับการปรับเข้ากับสถานีวิทยุที่ซ่อนอยู่ ยกเว้นสถานีนี้จะเล่นเพลงแห่งเจตจำนง ฟังให้ดี ไม่ใช่ด้วยหูของคุณ แต่ด้วยศูนย์กลางที่เงียบสงบของตัวตน ตอนนี้ลองนึกภาพคลื่นแสงที่เดินทางมาจากดวงดาวอันไกลโพ้น พวกมันเดินทางข้ามความกว้างใหญ่ของอวกาศ เหมือนผู้ส่งสารที่ส่งมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ เมื่อพวกมันเข้ามาใกล้ คุณแทบจะได้ยินเสียงกระซิบของความลับแห่งการดำรงอยู่ แต่มันไม่ใช่แค่คุณที่ได้ยินพวกมัน คลื่นแสงเหล่านี้เข้าถึงทุกสิ่งมีชีวิตบนโลกของเรา ลองนึกภาพใยแมงมุมที่ละเอียดอ่อน ขยายไปทั่วจักรวาล ขณะที่คุณดึงคลื่นพลังงานเหล่านี้ผ่านใยแมงมุม มันส่งเสียงหึ่งหึ่งและสั่นสะเทือน แบ่งปันความรู้กับทุกเส้นใย รู้สึกถึงคลื่นแสงเหล่านี้ที่อาบโลกของเรา ด้วยแสงเรืองรอง ลองนึกภาพมันเหมือนฝักบัวจักรวาล ชำระล้างและฟื้นฟู และในขณะนี้ มองเห็นตัวเองเป็นแม่เหล็ก ดึงดูดความตระหนักที่ขยายตัวนี้ เข้ามาราวกับว่า คุณกำลังจับละอองดาวด้วยจิตใจของคุณ ปล่อยให้มันไหลเข้าสู่ตัวตนของคุณ ด้วยการหลั่งไหลของปัญญาจักรวาลนี้ คุณจะกลายเป็นภาชนะแห่งความคิดสร้างสรรค์ แนวคิดต่างๆ เกิดประกายขึ้นภายในตัวคุณ และคุณถือพวกมันไว้ ด้วยความรู้สึกสบายๆ พร้อมที่จะแบ่งปันกับโลก ขณะที่คุณจินตนาการต่อไป ปล่อยให้คลื่นแสงเหล่านั้นไปถึงแกนกลางของโลกของเรา จินตนาการว่า พวกมัน เป็นลำแสงขนาดมหึมา แต่ละลำแสงมีลวดลายเลขาคณิตที่สลับซับซ้อน ราวกับว่าโลกกำลังได้รับของขวัญจากจักรวาล ของขวัญแห่งเลขาคณิตศักดิ์สิทธิ์ ที่เก็บความลับของการสร้างสรรค์ และคุณถือกุญแจไขความลับเหล่านี้ ความคิดของคุณ ความปรารถนาของคุณ พวกมันกระเพื่อมผ่านผืนผ้าแห่งความเป็นจริง ปลุกความรู้ที่หลับไหลอยู่ภายในห้องสมุดที่มีชีวิต ใช้เวลาสักครู่ เพื่อสัมผัสถึงผลกระทบของคลื่นเหล่านี้ที่มีต่อโลก ลองนึกภาพพวกมันเป็นละลอกคลื่นพลังงานที่แผ่กระจายไปทั่วมหาสมุทร และภูเขา สิ่งมีชีวิตทุกชนิด ต้นไม้ทุกต้น สัตว์ทุกตัว รับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงนี้ หลับตาลง และสัมผัสถึงความจริงอันลึกซึ้ง ไม่มีสิ่งใดสูญหายไปอย่างแท้จริง แม้ว่าสิ่งต่างๆจะเปลี่ยนแปลงไป พวกมันก็เปลี่ยนเป็นสิ่งใหม่ การทำลายล้างเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการเล่นที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งส่วนปริศนาในเกมแห่งการสร้างสรรค์ รู้ว่าคุณคือผู้พิทักษ์เกมนี้ ผู้ควบคุมเกม ลึกลงไปในตัวคุณ มีหีบสมบัติ ห้องนิรภัยแห่งความจริง ที่คุณซ่อนไว้ แม้กระทั่งจากตัวคุณเอง ตอนนี้กล้าที่จะเปิดมัน และคุณจะพบอะไร มันคือคุณ แต่ไม่ใช่คุณ เวอร์ชั่นของคุณที่เต้นรำกับจักรวาล คู่หูในซิมโฟนีแห่งการดำรงอยู่ คุณเหมือนลายพู่กันบนผืนผ้าใบแห่งการสร้างสรรค์ สานเส้นใย สันติภาพ และอิสรภาพสู่โลก ตั้งใจว่าปัญญาของคุณ คือของขวัญที่จะแบ่งปัน ลองนึกภาพความคิด พรสวรรค์ และความสามารถของคุณแผ่กระจายออกไป เหมือนคลื่น สัมผัสชีวิตของผู้อื่น มองเห็นโลกที่ผู้คนยอมรับในเอกลักษณ์ของกันและกัน ซึ่งของขวัญ ของทุกคนมีส่วนช่วยในการเยียวยาครั้งยิ่งใหญ่ ในวิสัยทัศน์นี้ คุณตระหนักว่า คุณไม่ได้เป็นเพียงสิ่งมีชีวิตโดดเดี่ยว แต่เป็นส่วนสำคัญ ของส่วนรวมที่ยิ่งใหญ่กว่า ด้วยลมหายใจแต่ละครั้ง สร้างเกลียวแห่งความรักรอบตัวคุณ รู้สึกว่ามันโอบล้อมคุณ ด้วยอ้อมกอดที่อบอุ่น เชื่อมโยงคุณกับบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียวในการเดินทางครั้งนี้ แม้ว่าเส้นทางของคุณอาจดูเหมือนโดดเดี่ยว ในช่วงเวลาแห่งความสันโดษของคุณ คุณจะค้นพบความลึกซึ้งของตัวตนที่แท้จริง ภายในเกลียวแห่งความรักนั้น จดจำแก่นแท้ของคุณ จดจำจุดประสงค์ของคุณ ขณะที่คุณเดินทางเข้าไปข้างใน จงรู้ว่าจักรวาลกำลังฟังอยู่ และเจตจำนงของคุณคือระลอกคลื่นในมหาสมุทรจักรวาล ดังนั้นที่รักทั้งหลาย หายใจเข้าลึกๆอีกครั้ง และขณะที่คุณหายใจออก ปล่อยความสงสัยหรือความลังเลใดๆออกไป คุณคือผู้สำรวจ จักรวาล ประภาคารแห่งแสงสว่างในจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้ ด้วยความตั้งใจที่คุณตั้งไว้ และด้วยประกายไฟแห่งความคิดสร้างสรรค์ที่คุณยอมรับ คุณมีส่วนร่วมในเรื่องราวแห่งการดำรงอยู่ที่ดำเนินไป ขณะที่คุณใช้ชีวิตในแต่ละวัน จงนำความรู้ที่ว่าคุณเป็นผู้สร้าง ผู้ฝัน และผู้พิทักษ์การเต้นรำของจักรวาลติดตัวไปด้วย เรารักคุณมาก เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแล็กซี่ อาโฮ ออโรราเล เอกอัครราชทูตแห่งสหพันธ์กาแล็กซี่ แปลและเรียบเรียงโดย JIT Oneness